สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นี่มีอะไรให้ดูค่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะจาก Khathai นะคะ จากคุณพี่กระต่ายนะคะ ส่งมาให้จากเมืองไทยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็น gift set นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ พี่เขาบอกว่าลองใช้ดูนะเมจังนี่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาอวดให้ดูว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะคะนะคะ นี่เยอะมากดูดิชิ้นหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น นี่ดู สี่ชิ้นห้าชิ้น โอเค เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวนี้ก่อนละกัน นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น Gold Stardust Facial Foam ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า นี่หนึ่งตัวแรกนะคะ ค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ นี่พี่เขาบอกว่าเด็ดมากเลย ตัวนี้เป็น Gold Scrub ค่ะ นี่ Gold Scrub อยากดูข้างในไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะกลิ่นหอมใช้ได้เลยค่ะ นี่ดูสิคะเนื้อเป็นเจลนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นสครับขัดหน้าทองคำโอเค ต่อไปตัวที่3ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรเนี่ย Micro Capsule Scrubbing ค่ะ เป็นครีมบำรุงนะคะ นี่เขาบอกว่าเผยผิวให้อ่อนวัยดูสุขภาพดีนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะคะ นี่แต่เขาบอกเด็ดสุดเลยค่ะเนี่ยค่ะ พี่กระต่ายนะคะ บอกว่าตัวเนี้ยเด็ดจริงๆค่ะ ตัวนี้เป็น Khathai Mirror Face นะคะ ก็จะเป็นเหมือน ผลิตภัณฑ์ครีมรองพื้นนะคะ ก็ตอนนี้มันมีอยู่2เบอร์ค่ะ มี 01 นะคะ ก็Ivory นะคะ แล้วก็ 02 นะคะ ดีว่าก็ตัวนี้นะคะมี SPF นะคะ 40 กับ 50 คือกันแดดไปในตัวเลย เขาบอกว่า เป็น all in one foundation makeup base นะคะ sunscreen โอ้โห นี่นะคะ เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปหากันดูนะคะ นี่ ดูดิ เยอะแยะเลย เยอะมาก เดี๋ยวเมจังลองใช้แล้วเดี๋ยวเมจังจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง ดีจริงเหมือนที่พี่เขาบอกเปล่า โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ลอง เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็จะมีแฟนเพจของพี่กระต่ายนะคะ ชื่อว่า Khathai นะคะ เดี๋ยวเมจังจะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจะ ก๊อปลิงก์ให้อยู่ข้างล่างละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามเข้าไปดูจากแฟนเพจของพี่กระต่ายเขานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ